ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BorntoDev โอ้ยแน่นอนครับทุกคนน้องๆ สมัยเรียนเนี่ยก็จะต้องมีการ present project กันใช่ไหมครับ ไม่ว่าเราจะเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้วเนี่ยก็ต้อง present เนาะสายไอทีทุกคนก็ต้อง present งานกันเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะซึ่งมันก็เลยมาเป็นปัญหาในวันนี้เว้ยก็คือบางคนน่ะเราจะใช้เวลาไปกับการแบบเขียนโค้ดกัน ทั้งวันแล้วเราก็แบบไม่มีเวลาในการทำ present ใช่ไหมครับ เคยเป็นไหมฮะ
เคยครับเคย
เนาะ
ประสบการณ์ตรงครับ
สไลด์เนี่ยมักจะเผากันวันท้ายๆนะครับและแน่นอนนะผมว่าหลายๆคนเนี่ยไปเลือกทางออกที่ไปดาวน์โหลด template มาเว้ยซึ่งมันก็เป็นวิธีหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด get ใช่ปะเพราะการดาวน์โหลด template ในที่เนี้ยเราจะได้แบบของแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรใน template มาเต็มไปหมดอะเนาะสุดท้ายเราอาจจะต้องลบทิ้งหรือว่าแบบฟอนต์ที่เราใช้มันก็ไม่เข้ากับสไลด์ที่เราทำก็สงสัยเหมือนกันนะหลายๆคนที่แบบเอา template มาใช้เลยอะสุดท้ายแล้วฟอนต์ต่างๆ หรือว่าแบบเวลาเราเอาภาษาไทยเข้าไปวางสไลด์เรามันก็จะแบบน่าเกลียดไปเลย โอเค นั่นแหละครับ มันก็เลยมาเป็นปัญหาที่ว่าถ้าเกิดวันนี้เรามีเวลาแค่ 10 นาทีบวกลบนิดหน่อย เราจะทำสไลด์สไลด์หนึ่งให้เสร็จเนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้าง แล้วมันมีเทคนิคอะไรบ้างที่เราสามารถหยิบนำไปใช้ได้เลย โดยที่งานของเรามันก็ยังแบบสวยอยู่ หรือว่าแบบใช้งานได้อยู่ อ่ะโอเค วันนี้ด้วยความที่เรามาแบบรีบๆมาแบบเร็วๆเนี่ย เดี๋ยวเราให้ทีมงานเราช่วยคิดกันดีกว่า ว่าสไลด์ที่เราจะทำวันนี้จะเป็นธีมอะไร
จะเป็นธีมอะไร
คิดออกไหม
อืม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 
เอ้ยอย่างเงียบดิ
ขายอะไรก็ได้อะพี่
ขายจีซูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เจนนี่ <laughs> โอ้ยจะบอกเขาว่าเป็น FC นี่เขินเลยนะเนี่ย ขายอะไรก็ได้อะ
อาหาร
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 อ่ะสมมุติว่าถ้าเป็นธีมอาหารทุกคนแบบเป็นธีมแบบแนวแอปร้านอาหารหรือแนวแบบทำเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอาหารอะไรพวกเนี้ยทำไงเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะทำสไลด์ของเรายังไงได้บ้างนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเวลาประมาณบ่าย 3:35นะครับไม่เกินบ่าย 3:45เนี่ยเราจะต้องเสร็จแล้วก็จะต้องปิดคลิปกันนะครับ
อาหาร
เร็วๆนะไป โดย step แรกที่เราจะทำนะก็คือกำหนดธีมสีก่อนนะครับ ถ้าเอาแบบไวๆย้ำแบบว่าไวๆนะฮะมันจะมีอยู่ 2 แบบก็คือไม่ดำก็ขาวนะครับ ถ้าขาวฟอนต์จะต้องดำถ้าพื้นดำฟอนต์ก็จะต้องขาวเนาะอันนี้ไม่อิงจากหลักการออกแบบอะไรเลย ก็คืออิงแค่ว่าสไลด์แบบนี้เพียงพอกับการ present งานนะครับโอเคมาพี่ใช้พื้นดำแล้วกัน แล้วก็ฟอนต์ขาวนะครับหนึ่งอย่างที่เราต้องใส่คือเราจะใส่หัวข้อของเราไปเนาะปกติแล้วเราก็จะใส่ชื่อ my application อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะดูเหมือนกับอะไรเดิมๆอ่ะมันไม่สวยนะฮะใส่ชื่อแอปไปแอปกินจุกัน ซึ่งแน่นอนว่าพอมันใส่มาปุ๊บมันไม่สวย เพราะว่าอะไรเพราะว่าฟอนต์พอเป็นภาษาไทยเห็นป่ะมันดูแบบอังสนานิวอ่ะนะมันเหมือนอังสนานิวสมัยที่เราเรียนประถมเนาะนี่เราเปลี่ยนไปเป็นถ้าเกิดตอนนี้เราใช้เป็น Google Slide ก็เปลี่ยนเป็นฟอนต์พร้อมก็ได้ก็สวยเนาะหรือว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะแบบเป็นแนวอนุรักษ์นิยมหน่อยๆก็จะเป็นฟอนต์สารบัญก็ยังพอที่จะคุยกันได้เนาะซึ่งเดิมๆมาแบบนี้มันก็ดูพอที่จะใช้ได้แล้วนะฮะแต่ผมย้ำอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราจะทำแอปหรืออะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะมีสีหลักของแอปอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดแอปของเรามันเป็นสีเหลืองเราอาจจะเปลี่ยนแค่บางส่วนแบบนี้ก็ได้ครับแค่นี้มันก็จะดูแบบมีอะไรขึ้นมานะ เนาะแล้วก็ตัวส่วนของขนาดของฟอนต์เนี่ยความหนาเนี่ยเอาเป็นปานกลางแล้วกันให้มันหนากว่าด้านล่างเนาะหนึ่งอย่างที่เราจะสังเกตเห็นได้ว่าข้อความเนี่ยถ้าเกิดมันมีความห่างกันในเรื่องของตัวอักษรอะไรเงี้ยเราอาจจะหาคำบางอย่างมาเติมให้มันเต็มก็ได้ให้มันมีความใกล้เคียงกันจะได้ดูเหมือนกับว่าเฮ้ยมันเป็นก้อนเดียวกันอยู่นั่นเองเนาะอ่ะ my app อันนี้ก็เป็น my กินจูแล้วกัน กินจู แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นชื่อแอปเราเนาะโอเค phase ต่อมาเนี่ยเวลาเราจะทำเราทำไงต่อถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะใช้สีแบบนี้แล้วนะเราก็ก๊อปมาเลยฮะแล้วก็ paste ในสไลด์ต่อไปหนึ่งสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเราต้องทำเร็วๆในเวลาที่จำกัดนะก็จะบอกไว้เลยว่าไอ้พวกชื่อแอปอย่างเงี้ยของเราอะเราเก็บไว้เหมือนเดิมนะอย่าไปลบทิ้งมันเพราะว่าบางคนเนี่ยปุ๊บอ่ะงั้นขึ้นสไลด์ใหม่แล้วกันพี่หาอะไรมาใส่ไม่ต้องแบบนั้นก็ได้ถ้าเกิดอยากจะให้สไลด์ของเราเนี่ยมันยังมีอะไรอยู่เราก็นี่ปุ๊บปุ๊บก๊อปแปะเราจะเปลี่ยน mood ระหว่างนี่ก็ได้นะเช่นแบบทุกคนพอเราได้มานั่งทำสไลด์อะไรแบบนี้เราก็นึกถึงแบบตอนสมัยเรียนมัธยมเรียนประถมอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะมีในเรื่องของเทคนิคไว้ในการทำสไลด์อีกนะที่ไม่ใช่แค่การทำให้มันสวยงามเปิดช่วงเลยดีกว่าเปิดช่วงเข้าสู่ช่วงสาระเดฟใน3นาทีกิ้ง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 ขนาดรีบขนาดนี้ยังมีเวลาคิดดู เอาเป็นว่าปกติแล้วเวลาเราทำสไลด์เสนออาจารย์ใช่ป่ะเราก็มักจะบอกว่าเนี่ยอาจารย์ครับมันยังมีอันนั้นอันนี้ใช่ไหมพอเวลาอาจารย์บอกว่าอ้าวคุณไม่ทำ feature นั้น feature นี้เพิ่มขึ้นหรอวิธีเอาตัวรอดที่ง่ายที่สุดนะบอกอาจารย์ไปเลยครับว่าอ๋ออาจารย์ feature เนี่ยผมจะทำอยู่พอดีเลยแต่ผมยังไม่ได้ใส่ในสไลด์นะครับ
ผมยังไม่ได้ใส่ใน slide นะครับ
หยิบไปใช้ได้นะครับถ้าเกิดเขาไม่ดุเรากลับหรือด่าเรากลับนะก็เอาไปใช้ได้นะฮะว่าอาจารย์ที่ปรึกษากูด่าแน่เลยนะถ้าเห็นคลิปนี้เนาะ นี่อ่ะผมย่อต่อแล้วกันย่อต่อแปะลงไปงี้นะครับเป็นแบบนี้ก็ได้หรือว่าให้ไซส์ของมันเนี่ยย่อลงมาอีกก็ได้เนาะให้มันยังอยู่ในตัวส่วนของงานของเราอะครับให้เขายังรู้ว่าตอนนี้เราจะ present อะไรอยู่ถ้าเกิดเขาหลุดตรงไหนมันก็ยังพอที่จะเป็นหัวข้อให้เขาได้เนาะขวาบนก็ได้ครับหรือซ้ายบนก็ได้เนาะอ่ะแล้วแต่ชอบ phase ต่อมาก็คือชื่อหัวข้อที่เราจะพูดนะครับเราไว้ซ้ายบนสุดไว้ก่อนเสมอแค่เนี้ยเห็นป่ะไม่ต้องไปโหลด template อะไรให้มันวุ่นวายเลยเราก็สามารถใส่ได้เลยอย่างเช่นความเป็นมาส่วนด้านล่างตรงนี้เราเอาไว้ใส่พวกรูปหรือว่าเอาไว้ใส่พวกของที่เราจะ present จริงๆเนาะแต่ก่อนที่จะมาถึงหน้านี้เว้ยแนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราก๊อปหน้าเนี่ยแล้วก็แปะไปก่อนเสร็จแล้วชื่อหัวข้อเนี่ยครับเราทำไว้ตรงกลางก่อนทีหนึ่งก็คือเหมือนกับให้คนดูเรา present น่ะรู้ว่าตอนเนี้ยเราจะพูดหัวข้ออะไรต่อนะแบบนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นการที่บอกคนอื่นนะว่าตอนนี้เรากำลังจะขึ้นหัวข้อใหม่แล้วนะหรือตอนนี้เรากำลังจะอยู่ในหัวข้อเดิมเนาะซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆเห็นปะมันก็ดูมีอะไรแล้วแค่ใส่โลโก้เรากับหัวข้อแต่หัวข้อเนี่ยอันนี้ผมขอแก้สีให้มันเป็นสีขาวแล้วกันจะได้ชัดเจนเป็นไงปิ้งก็แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วฮะไม่ต้องไปโหลด template
คุณเหลือเวลาอีก4 นาที
จริงปะเนี่ยโอเคโอเคถ้าเกิดผมเหลือเวลา4นาทีใช่ไหมผมจะทำอะไรบ้างผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องวางโครงให้มันเสร็จนะก็คือตอนเนี้ยจากการเตรียมสไลด์ที่เป็นวันๆเป็นชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถทำโครงไปได้แล้วซึ่งถ้าเกิดโครงตรงนี้เสร็จอะตัวที่มันเป็นวางเนื้อหาส่วนหนึ่งเสร็จวางหัวข้อเสร็จอย่างเงี้ยรอบหน้ามาปุ๊บหัวข้อใหม่ใช่ป่ะเราก็แค่ก๊อปไปใส่ก็ได้เลยเนาะแล้วก็หนึ่งอย่างเวลาที่เราเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมอะเวลาเราหา content มาใส่อะฮะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะแบบวิกิพีเดียแล้วเราก็มักจะแบบก๊อปข้อมูลมาเว้ยแล้วเวลาเราจะใส่ใช่ไหมเราก็จะใส่แบบตุ้มโอ้ใหญ่ไปหมดเลยเนี่ยเรามักจะใส่ไปทั้งหมดเลยเว้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันจะมีเทคนิคอยู่นะในการที่เราจะทำสไลด์ก็คือไม่ควรที่จะเกิน4บรรทัดมากสุด4บรรทัดก็พอแล้วแล้วสิ่งที่เราจะใส่นะลองสังเกตดูนะไม่ว่าจะเป็นแบบนัก present งานอะไรเงี้ยเก่งๆเช่นแบบสตีฟ จ็อบส์อย่างเงี้ยเวลาเขา present นะส่วนใหญ่เขา present แค่หัวข้อสิ่งที่เอาขึ้นน่ะมันมีแค่นั้นจริงๆแล้วเนื้อหามันจะไปอยู่ที่ตัวของคน present มากกว่าเพื่อให้คนน่ะโฟกัสว่าเฮ้ยตอนนี้หัวข้ออะไรแล้วก็ไปดูที่คน present มากกว่าเนาะเนี่ยอย่างเช่นในกรณีที่มันเยอะอย่างนี้ใช่ไหมอุ้ยพี่ครับมันเยอะอย่างนี้ทำไงคุณก็แตกมาเป็นส่วนเลยเนี่ยอย่างเช่นผมแตกมาแค่4ส่วนแรกแล้วกันในหน้านี้เนาะหน้าต่อไปเราก็ทำส่วนอื่นไปต่อเนี่ยแบบนี้ก็ได้เนี่ยลักษณะเงี้ยเราก็ทำทิ้งไว้ใช่ป่ะถ้าเกิดเราเอารูปมาลงแนะนำรูปแบบใส่ไปแค่รูป2รูปก็พออย่างเช่นในกรณีนี้อ่ะผมเอารูปมาลงไว้ตรงกลางนะรูปหนึ่งแปะไว้แค่เนี้ยมันก็สวยแล้วพยายามอย่าใส่อะไรที่มันแบบเยอะเกินไปในสไลด์แบบรูปมาถึงปุ๊บมี 4-5 สินค้าผมใส่ 4-5 อันเลยใส่อันเดียวก็พอครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสินค้าที่มีหลายสีนะอย่างเช่นเสื้อตัวเดียวกันแบบเดียวกันแต่ว่าแบบมีสีแดงสีอะไรเงี้ยโอเคมันเป็นรวมกันไปในสไลด์เดียวได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเสื้อคนละแบบเลยอะไรเงี้ยทำเป็นคอลเลกชันก็เลยฮะแบบเนี่ยเป็นภาพของอย่างนึงเป็นอะไรของอย่างนึงแต่ว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่เนี่ยว่ามันเข้ากับโจทย์กินจุเราตรงไหนวะเนี่ย
โลกโลกจะหมดเวลาแล้ว
โลก
หมดเวลาแล้วครับพี่หมดเวลาแล้ว
โอ้โหอาจารย์มาให้ส่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นแหละครับก็ขอเอารูปอาหารใส่สักอันหนึ่งเถอะมันจะได้เหมือนอาหาร
นี่คือตัวอย่างการทำสไลด์หน้าห้องนะครับ
เหมือนกัน ใช่นี่คือการเผานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นชื่อหัวข้อแล้วก็เป็นแบบความเป็นมาของเราเห็นป่ะถ้าเกิดใส่แค่ไม่กี่อันมันก็พอแล้วนะครับถ้าเกิดใส่รูปใส่แค่อันเดียวหรือว่าใส่คำอธิบายรูปด้านล่างด้วยแค่นั้นก็พอครับว่าเรากำลังจะหมายถึงอะไรเพื่อให้เขาเนี่ยมาโฟกัสที่เราที่เป็นคน present หรือคนบรรยายนั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับทุกคนก็คือเป็นทิปเทคนิคหนึ่งอะเนาะในการที่เราอยากจะทำสไลด์แบบไวๆซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแค่โครงอะนะคงไม่มีใครบ้าไป10นาทีปั่นสไลด์หน้าห้องหรอกเนาะแต่ว่าเนี่ยถ้าเหลือเวลาอีกชั่วโมงนึง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเงี้ยจะทำไงให้เสร็จพวกนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราใช้กันมาตลอดนะครับนั่นแหละก็อย่างที่บอกครับอย่าไปมัวแต่ดาวน์โหลด template มาเนาะเพราะว่าเราจะเห็นอะไรที่เราไม่ต้องการเต็มไปหมดเลยใช้แค่เนี้ยเราก็ได้โฟกัสเกี่ยวกับ context เนื้อหาต่างๆที่เราอยากจะพูดจริงๆได้ด้วยนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็อยู่ในรายการของ BorntoDev ในวันนี้ครับผมนั่นแหละครับแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีเทคนิคยังไงอะนะในการทำสไลด์อย่างนี้เนี่ยหรือว่าใครทำโจทย์นี้ภายใน5นาที10นาทีแล้วลองเล่นกันได้เนี่ยก็ลองเอามาโชว์ผลงานกันข้างล่างได้นะครับแล้วเดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยเรามาลองดูกันนะว่าเราจะมีเทคนิคอะไรมาแชร์กันอีกนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องไวๆที่คนทั่วไปน่าจะใช้เกี่ยวกับการทำสไลด์ Presentation นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเรานะครับแล้วเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย ขายจีซูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เจนนี่ <laughs> โอ้ย จะบอกเขาว่าเป็น FC นี่เขินเลยนะเนี่ย